มือใหม่ที่อยากจะเริ่มทำแซนด์วิชนะคะ วิทแนะนำให้ลองทำเป็นแซนด์วิชห่มผ้าแบบในคลิปดูก่อนนะคะ วันนี้นำตัวอย่างมาให้ดูค่ะนำขนมปังที่เราชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฮลวีตหรือว่าปังขาวธรรมดาค่ะ ทาครีมแซนด์วิชสดค่ะ ใครสนใจครีมแซนด์วิชสดก็สามารถทักแชทเพจหรือว่าแอดไลน์ของร้านได้เลยนะคะ ทาเสร็จให้ทั่วทั้งแผ่นนะคะ ก็นำผักมาวางค่ะ ใครไม่ชอบผักไม่ต้องใส่นะคะสำหรับโบโลน่าแล้วก็ไส้กรอกนะคะ วิจะตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็นำไปนึ่งสัก 2-3 นาทีค่ะ จริงๆเขาสุกมาแล้วนะคะ เราสามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าเพื่อความสบายใจเราก็นำไปนึ่งก่อนค่ะ ในส่วนของปูอัดนะคะ เราก็จะพักให้เขาละลายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นอาหารแช่แข็ง เราก็นำมาฉีกใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราวางไส้เสร็จนะคะ เราก็ราดซอสนะคะ ซอสที่วิราดก็จะเป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็ครีมแซนด์วิชสด หรือว่าเป็นมายองเนสที่เราชื่นชอบได้เลยค่ะ ด้านบนเราจะ top ด้วยหมูหยองนะคะ หรือว่าไข่กุ้งก็ได้ค่ะ ข้าวโพดยำสาหร่ายก็ได้เช่นกันค่ะ เราสามารถจับคู่ไส้เองได้เลยสำหรับกล่องที่ใช้ในคลิปนี้จะมี 2 แบบนะคะ วิจะใช้เป็นกล่องสามเหลี่ยมมาตรฐานทั่วไปนะคะ เรามานำมาใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อแพ็กเกจที่หลากหลายนะคะเราก็จะได้แซนด์วิชห่มผ้าแบบชิ้นใส่กล่องสามเหลี่ยมนะคะ หน้าตาน่ารักมากเลย แล้วอีกหนึ่งแพ็กเกจที่วิทแนะนำนะคะ ก็คือกล่องเบอร์ 02S นะคะ 02S ค่ะ เราก็จะใส่ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ หน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นแซนด์วิชเปิดหน้าแบบนี้นะคะ กล่องเบอร์ 02S นะคะ S สิงคโปร์นะคะ ก็หาซื้อแพ็กเกจแบบนี้ได้ตามร้านขายแพ็กเกจเบเกอรี่แถวบ้านของทุกคนได้เลยนะคะ หรือว่าก็จะอาจจะสั่งตามช่องทางออนไลน์ต่างๆค่ะ ในส่วนของราคาขายนะคะ วิขายที่ชิ้นละ 20 บาทค่ะ ใครชอบก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ถ้าใครยังไม่มีกิจกรรมให้เด็กๆลองทำ เด็กๆก็ทำได้นะคะ แซนด์วิชห่มผ้าทำไม่ยากเลยค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบวิธีการทำแซนด์วิชแบบง่ายๆ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ